ไปร้องเพลงให้แม่กว้างขานำนุ่มกูร้องให้แม่กว้างแล้วแม่รำเลยเพลงไรกานำตม เพลงไรก็เพียกานำตมมา ในร้องเพื่อกานำตมกอง น้ำท่อมมีบุญคุณอันยิ่งใหญ่ โอ้หลอดไฟ มาใจน้ำโคกไม่โชคช่วงที ยากันยุง อันยาวกับขี้เต้าเผาผี ใส่ในหม้ออย่างดี โอกาสวันนี้ ยกตั้งบนไฟ แย่งลอดดังพลูดแล้วดูดอย่างแรง เอาน้ำแข็งไอ้ก้อนใหญ่น้อย ทยอยลงไป ยากันยุง ที่ปรุงผสมหลอดไข่ อีกไม่นานเท่าไรมันนอนขี้ไหลแล้วตายโหงเอง คนกับเพลงเพราะๆมาตบไม่มือ นุกกันเนี่ย นี่อันเราก็สังคมแต่เปลี่ยนไป ยาเสพติดนี่มันมากมาย อันในน้ำต้มนี่ตัวมดเนี่ยเด็กตายเด็กกวนไม่ปล่อยเลย พ่อแม่ต้องให้เรียนเมาน้ำต้มเนี่ยมวนจัดแต่ว่าดีจริงแต่กรุงเทพไปเต้าดินแดงประนี้เด็กไม่ยุ่งอันนี้เลยตีต้มมันอ๋อ กูป่าขึ้นควรอย่างนี้ว่าหลงกูมึงนะ มึงที่ไปออกคอยจังมาแต่บ้านเราดูแม่ประนี้ว่าโปลกนักกว่าบ้านเราเลย บ้านเราเบาแล้วน้ำต้มวังนี้เพื่อ รัฐบาลก็จ้างไปตึงผู้ใหญ่บ้านและคณะกำนัน บอกว่าบ้านใกล้มีแต่มีต้นตอไม่ก่อนให้หมด อันนี้คือนโยบายก่อนใช่ก่อนอย่าให้เด็กมันต้มเลยกันมาไม่ต้มเลยเด็กที่ต้มไม่ได้ทำแบบนั้นมาตุกไม่กูวะ จริงไปก่อนต้มอย่าให้เด็กต้มนี่นโยบายนี่กูไม่ชอบเลย จำหมดว่าต่อไปเด็กกูต้มใบยางกินกันเลยถึงไม่ก่อนยางจ้า เลยตัดเปรตเร่อทีนี้ ตัดโลโก้ทำกี้กูจัดตายโอ่งหรอกว่า มันปานมึง ก็จับกันดีแล้วมันจะได้เบาบางแต่ก็ใบยามุกกันได้กันเรื่องอาจจะอยากกำกันปล้นกันเลี้ยงกันได้หมดไปมั้ง วันนี้ก็จับหมดเลยเด็กเด็กติดนำต่อหมดจับกั้งมีรถกั้งไปเด็กตัวแล้วปาไปกั้งไว้จ้ามเดือนไปอบรม เปลืองเบี้ยเปล่าๆพาโลกเพื่อนไปอุ้งข้าวเลี้ยงเปรตอยู่ ก็ปาไปบำบัดมาไว้มึงเชื่อแต่เด็กเตรียมอยู่ยิงงามมันยิงทำเราจะนันโยนเพ้อไป ใต้ก็ใจโลกูน พ่อแม่มันแลกมันยังไม่ขวังเลย มึงกินแล้วมึงเคยเห็นเด็กไรมั่งที่ว่าออกมาแล้วเลิกได้กูเว้นหน่อยคน ลบมาจากที่อบรมมันเว้นมาต้มไม่แล้วร้อยว่าเดิมไป ใช่เด็กไปโย่ไล่รอยคนมันไปแหลกรูดก็ได้โบ อ๋อจริงอ่ะ ทำไรไม่เป็นแล้วเลย จริงกูไม่ยอมรับปึ๊ด ไปเที่ยวปรำอยู่กับเรื่องจับต้มนายกับบ้า ปรำอยู่แต่เรื่องจับต้มมันยาบ้าหล่นเมืองแล้วไม่ตุลา มึงแลกไงดีแต่ตกยิงแหละเปรี้ย ตายแต่กันแล้วโยก็ใจเลยไรเอ็นกู อันนี้แต่คุยเครียด มึงแรงพี่อยู่แต่เรื่องนั้น นี่คนเราเราก็มันเอ็นกันตุกเลยนายเปียกนี่มีความเฉลียวฉลาดบางครั้งแต่มันแรงเกินไปอัน นายเปียกนี่เตอร์นี่เป็นครอบครัวศิลปินนะลูกครับ ผมเป็นศิลปินครับอ๋อเสียงใช้ได้นายเปียกฉันเคยฟัง คนจะให้เสียงดีมันต้องหัดร้องมาเด็กๆผมร้องเพลงเล็กอยู่ในพุงแม่นู้น มึงร้องกับไอ้ร้อยร้องกับไม่พอยืนไม่แพ้ทุกคืนนะ ไอ้ดีคนตกน้อยๆเนี่ยร้องกันเหนื่อย แต่หลังตีพอแกแกล้งมันไม่ใช่ได้ร้องดีใจพอหาปากว่าแก้วครับอ้าว มึงจำได้นะจำได้ ไม่ใช่ว่าไม่ลอยอะก็ผมไม่ลอย มึงรู้ว่าไม่ลอยอะผมเห็นต้านไกวจ้องก้อนกาอยู่เตะมอย่ายแม่กูตุบตายอยู่เตะไอ้บ้า แล้วแรงปานไม่ก้าวตายอยู่ปะนั้น มึงลองได้ไล่แนวไอ้เปียกไอ้ดอกเพลงนี้ก็กูได้ไล่แนวแนวไหนมั่งเดี๋ยวมึงลองเพลงเป็นละลูกจริงจะตุงไปจีกรุงลูกวิทย์ ไม่อ่อนได้ยินคู่ปะนั้น อันวันก่อนได้ตีหนึ่ง ไปตะกวดได้ตีหนึ่ง รองก้องก้อยจะไปประกวดก็